มื้อนี้กะละมาเอ็ดกับข้าวยามแลงเป็นเมนู ซอยจุเนื้อโง่สดๆเนื้อใหม่ๆนะครับ แล้วก็ มาเอ็ดน้ำจิ้ม ขมๆ แจ่วเพียขมๆนะครับเอ็ดแบบสุก ท่านผู้ที่เข้ามารับชมได้เบิ่งนะครับ ขั้นตอนตั้งแต่การ หั่นเนื้อ แล้วก็การ ซอยผักแล้วก็การปรุงแจ่วแล้วก็การไปซิมไปกิน ว่ารสชาติใช้ได้บ่นะครับนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับก็คือ สุผู้ทุกคนเธอกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ มาเริ่มกันเลยครับมาตอนนี้ก็ หั่นเนื้อเป็นชิ้น นะครับพอดีคำเรียบร้อยแล้วก็เฮาก็ ล้างผักล้างเผลอไว้แล้วแล้วก็ เอาผักมาหั่นนะครับซอย น้อยๆนะครับ เพื่อมันดูน่ากินนะครับ หั่นผักหั่นไปแล้วครับมันก็ได้ผักโบ นะครับแล้วก็ผักหอม ผักชีหอมนะครับแล้วก็ ผักหอมเป๊บ้านเฮา แล้วก็ได้ เบอร์มะกรูดน้ำเนี่ยครับดับกลิ่นข้าว นะครับแล้วก็เพิ่มความหอมนำ อันนี้ก็แล้วแต่คนมักมีมักนะครับ ผัก ที่เอาปลูกเองเฮา หาได้ทั่วไปครับเนื้อก็เป็นเนื้อสดๆนะครับ กินเพื่อ เกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ได้มานำกัน การเราเป็น เพนะครับแล้วก็เพสำเร็จแน่นะครับตอนนี้ขั้นตอนการ โละเพสุกนะครับ พอสุกแล้วครับทิ้งไว้สักหน่อยให้มันเย็น นะครับ เราจึงเอามา ทำการปรุง เสิร์ฟเครื่องปรุง นะครับ เครื่องปรุงก็ ต้องเต็ม ให้มันครบนะครับมันจึง แซ่บนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการ หั่นเนื้อแล้วนะครับแล้วก็ระหว่างที่เฮา รอให้ เพมันเย็นแล้วก็เฮาก็ ทำการ หมัก เนื้อสดเสิร์ฟผักสักน้อยนะครับแล้วก็หมักบีไว้นะครับบีสำเร็จนะครับ บีสำเร็จนี่ก็เอากระเตรียมไว้แล้วก็เอามาคลุกเคล้า ให้มัน เฮาน้ำเฮาเนื้อนะครับ ขลุ่นจักหน่อย บาดนี้คันเพเฮาเย็นแล้วก็ มาทำการปรุงนะครับ เสิร์ฟแจ่วโค้ นะครับ จัก 2 ช้อนนะครับ เผ็ดจักหน่อยจึงแซ่บ แล้วก็ผงโน่เนาะ มอง เสิร์ฟหลายแซ่บหลายนะครับ แล้วก็เสิร์ฟข้าวโค้นะครับ ให้เกิดความหอม แล้วก็ขลุ่นนะครับ เฮาเดียวนะครับ การเฮ็ดแจ่วก็เฮ็ดธรรมดาบ้านเฮานี่แหละครับ เติมน้ำปลา ซิมเบิ่งจักหน่อยนะครับ ว่า รสชาติระวังเค็มนะครับ ต้องซิมเบิ่งจักหน่อย ซิมเบิ่งซะก่อน ได้ที่แล้วก็เสิร์ฟผักลงไป แล้วก็ขลุ่น เฮาเดียวนะครับ เพื่อ มันน่ารับประทานนะครับ น่ากิน มันก็ออกข้นๆ แหน่จักหน่อยนะครับ